ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไหนพ่อจ๋าล่ะ เกิดเรื่องอีกแล้วค่ะแม่แม่ เป็นอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวนะ แม่วากับพี่ปุ๊กตีกันค่ะแม่แม่ แม่วากับพี่ปุ๊กตีกัน เมื่อกี้พี่ปุ๊กวิ่งไล่ชนแม่วา มาแล้วแม่วาก็ มาแล้ว อะไรมานี่เลย มา
หัวมาเนี่ย
ถอย
มาดิ
จัดการเลยไหนล่ะแม่วา ตีกันทำไม
นอนไป
ตีกันทำไม
นอนลง นอนแจบลง
ฮะ
นอนแจบไป
กินข้าวหม้อเดียวกันตีกันทำไมลูก
นอนไปแจบไป
ไหนแม่วาล่ะ
แจบลงว่าเรื่อง
นู่นแม่วาวิ่งไปนู่นนะคะแม่วิ่งไปตีกันอยู่นู่นดูสิแล้วมันเรื่องอะไรตีกันปุ๊กฮะถามหน่อย
แจบไป แจบไป
อยู่ด้วยกัน
นอนลงนอนแจบลง
ตั้งแต่เล็กจนโตทำไม
แจบไป
วิ่งไล่ชนกัน
แจบไป
ฮะ แล้วมันเรื่องอะไรต้องมาวิ่งไล่ชนกันแม่วาเตลิดไปนู่นใครแม่ยืนอยู่นู่น เดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวแม่วาสู้แล้วจะเจ็บตัวนะจะบอกให้ แม่แม่มองเห็นแม่วาไหม นู่นแม่วาอยู่นู่นค่ะมาแล้ว มาเร็วแม่วามา มาเลยพ่อเรียกมาปรับทัศนคติซิเป็นยังไง
มา
ฮะ
บ่ต้องหัน มึงอื่นว่าหันมาเลยฮะ
เรียกมาสิ ทำไมต้องตีกันหมูจูตกใจอยู่นู่นนะคะวิ่งไล่ชนกันเมื่อกี้
เห็นมาดิ
วันหลังจะไม่ได้มาวิ่งเล่นแล้วนะ วันหลังจะไม่ได้มาวิ่งเล่นแล้วนะถ้าตีกันน่ะ วันหลังไม่ได้เล่นแล้วนะ ไหนวิ่งไปตรงไหนเมื่อกี้
มาจูมาจูมาจูจู
ขาบาดเลยดูสิ โน่นเห็นไหม แม่แม่ดู เลือดซิบเลย วิ่งเหยียบอะไรเนี่ย วิ่งไล่ชนค่ะแม่แม่เมื่อกี้พ่อจ๋าวิ่งตัวปลิวเลย ตีกันทำไมฮะ ไหนแม่จ๋าดูสิ วิ่ง
ลองไป นอนแจงไป
เหยียบอะไรนุ่นเลือดขาออกเลย
แจงลงนอนลง นอนลงแมวลงดิ แมวลงดิ แจงไป
เรื่องอะไรหนูตีกันแม่ไม่เข้าใจทำไมต้องตีกัน
นิ่ง
ฮะ พี่ควันยังไปตามแม่วาค่ะแม่แม่ พี่จูมาละ พี่จูบอกว่าพี่ปุ๊กตีกันกับแม่ทำไม
นิ่ง
พี่จูก็ตกใจค่ะแม่ๆดูพี่จูดู พี่จูไม่ชอบเลยเวลาผู้ใหญ่ทะเลาะกันจูเนียร์จะแบบ
นิ่ง
ว่า
นิ่งเลย
กลัวกลัวเลย ถามสิไหนแม่วา พี่ควันไปตามแม่วาก่อนนะคะแม่
นิ่ง นิ่งเลยนิ่งนิ่ง
นิ่งเลย
นิ่งเลยเอานิ่งเอา
นิ่งเลย
เอานิ่งเอานิ่ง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 นอนดีดี นอนดี
วิ่งแบบว่าไล่กันแบบ
นอนดีเอานิ่งนิ่งนิ่ง
เป็นจริงเป็นแบบจริงจังเลยนะ
นิ่ง
พี่จูตกใจแบบว่าเข้าไปหลบในใต้ท้องยายเลยค่ะแม่แม่ขวัญก็ใจสั่นตึ๊บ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 
นิ่ง นิ่ง
แม่วาก็วิ่งไปนู่นพี่ปุ๊กก็วิ่งไล่ชนกันดูสิ
ไอ้อยู่บนลงปลาไอ้ดอกไม้เขาไม่ว่า
ดีนะไม่ลงสวนดอกไม้เขาเมื่อกี้ว่าจ๋า
ไม่ว่าฉลาดได้แลนแบบบางต้นไม้อะ
โชคดีแม่วา
นิ่ง
เดี๋ยวพี่ควานไปตามแม่วานะ ตีกันทำไม เดี๋ยวเรียกแม่วาแม่วาเมื่อกี้เป็นยังแม่วายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ว่าจะข้าม
แม่วากำลังจะข้ามเมืองแล้ว
นิ่ง
เจ้านี้ก็วิ่งชนก้นเขาแล้วก็วิ่งไล่เขาแล้วแม่วาก็วิ่งหนีไปนู่น ทำไมลูกฮะทำไม
นิ่ง
แม่จ๋าถามทำไมต้องตีกัน วาทำอะไรอ่ะหนูบอกแม่ซิว่าวาทำอะไรว่า พี่วาทำอะไรไม่ถูกใจหนู แต่ก่อนแบบว่า สนิทกันมากใครแม่รักกันมากเพราะว่าแม่วา
นิ่ง
รู้ไหมว่า พี่วาเลี้ยงปุ๊กมาตั้งแต่พี่ปุ๊ก
นิ่ง นิ่ง นิ่งเอานิ่งเอา
หย่านมลูก
เอานิ่งเอานิ่ง เอานิ่ง
นิ่งเลย
นิ่งเลย
หนูรู้ไหม
นิ่งเลย
พี่วานี่เป็นเหมือนแม่หนูเลยนะ
เอาเอา
เพราะว่าแม่วา
เอานิ่งเอา
เลี้ยงตั้งแต่พี่ปุ๊กหย่านมใครแม่พี่
นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ นิ่ง
ไม่ต้
นิ่งเลยนิ่งเลย
องมาบ่นแล้วก็ตัวเองก็ทำผิดวันนี้พี่ปุ๊กผิดเต็มๆเลย
นิ่ง นิ่ง
เนื่องจากว่า <laughs> เป็นคนหาเรื่องเขาก่อน
มึงเลือดอาบขาเลยมึง
ดูซิเลือดแม่แล้ววิ่งดูซิแล้ววิ่งแล้วเหตุก็คือวิ่งไล่ชนเขานะ แล้วเลือดก็ดู
ต้องใช้ไปไอ้ขูดเอาลวดน้ำมาครับลวดน้ำมาบ่ลวดน้ำกับไอ้ยังก็ ตอไม้แดงนั่นเลย
ดูซิ ไหนแม่ดู ไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่ใครที่เจ็บนะหนูนะที่เจ็บน่ะ
นิ่ง
น่าจะ วิ่งผ่าลวดหนามไปหรือเปล่า ต้องล้างแผลไม่น่าจะเป็นไม้แหละที่บาดไม้แหละที่บาดขาพี่จูดูสิลูก
นิ่ง นิ่ง
เห็นไหม พ่อกำลังปรับทัศนคติให้นิ่งนะคะแม่ไม่นิ่งเลย
นิ่งเลย นิ่ง
เห็นไหม โอ้ยเห็นไหมได้เลือด
นิ่ง เอานิ่ง
ได้เลือดเลย เห็นไหม
นิ่งเลยเอานิ่ง นิ่ง
เห็นไหม
เอา นิ่งเลยเอานิ่งเอา
เห็นไหม
เดี๋ยวนะพี่ส่งขา
ทะเลาะกันทำไม
ส่งขาให้ดิส่ง ส่งให้ดี ส่งให้ดี
เถียงสุดใจด้วยนะ ไม่ตีกันแล้วนะ
นิ่ง เอานิ่งห้องจนน้ำหูออกคุณพี่น้อง เดี๋ยวน้ำหู
ไหนนะวะพี่วา
มานี่
มา วันนี้ยังไงก็ต้องจบวันนี้ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้อีกจะโดนลงโทษเลยนะ
มา
จะโดนกักบริเวณนะ
นิ่ง
แล้วก็ทำตากระพริบกระพริบด้วยนะคะแม่เจ็บใช่ไหม เจ็บแล้วสำนึกแล้วยังว่าไม่ตีกันแล้วว่าจะไม่ตีกันอีกแล้วเห็นไหมน้องเขาตกใจ ต้นหนาวอยู่ข้างบนนู่นกับยายดาวค่ะแม่แล้วพี่จูก็วิ่งตาม
อีลาย่านมาลูกอีลาย่านมา พี่จูย่านนะ
พี่จูพยายามจะวิ่งมาตามแม่
อีลาย่านบอกโอ้อีลาย่านโอ้อีลาย่านนะโอ้อีลาย่าน
จูเนียร์กลัวจูเนียร์แล้วก็จูเนียร์เห็นแม่วาวิ่งจูเนียร์ก็วิ่งตามมาพี่ปุ๊กก็วิ่งไล่ชนแม่วาดูสิ
อีลาย่านมาลูก นิ่ง นิ่งนิ่งเวียนนะพี่ เห็นไหม เดี๋ยวมาดิเวียนนะพี่
ดูสิ เรียกธันวามาเร็ว
เอามาเลยเอามาเลย
อีหละกลัวเหรอลูกพ่อขวัญเอ้ยขวัญมาหนูหน่อย
โอ้
ขวัญเอ
ยอีลาย่านโอ้้ยคนเลยคนมาลูกโอ้ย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 
ยขวัญมาลูก
คนเลยคนมาลูกคนมาคนมาคนมา อีลาย่านมาโอ
เห็นไหมน้องต้กใจ
ยโอ้ยเบิ่งเอา เบิ่งเอาโอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมาเห็นไหมน้องตกใจเห็นไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันหลังหนูไม่ทำแบบนี้อีกนะลูก
โอ้ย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 
บอกพ่อก่อนว่าปุ๊กไม่ทำแบบนี้อีกพ่อถามปุ๊กสิ
โอ้ย โอ้ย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 
ปุ๊กไม่ทำแบบนี้อีก
หก หาไม่เห็นอีกนะ หาไม่เห็นอีก หาไม่เห็นอีก ท่านเห็นอีกบาทนี้นะ ท่านเห็นบาทนี้นะ ถ้าเห็นอีกบาทนี้ บ่ต้อง เห็นบ่น้องตกใจเป็นตัวอย่างบ่ดีต่อน้องเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวบอกไม่ดาจัดการ เดี๋ยวบอกไม่ดาจัดการ
ไปฟ้องแม่ดาว
เดี๋ยวบอกไม่ดาจัดการ
ถ้าทำอีกพ่อจ๋าจะไปฟ้องแม่ดาวนะรอบนี้
นะ
รักกันสิลูกอยู่ด้วยกัน เราไม่รักกันแล้วใครจะมารักเราลูก
บอกจักเทือแล้ว บอกจักเทือแล้ว
ถ้าเราไม่รักกันใครจะมารักเรา
บอกจักเทือแล้ว
พ่อดูน้องจู
อีหลาย่านมาลูก
แม่วามาแล้วค่ะแม่ดู
แม่อีหลาบ่ล่ะแม่มา
มามามา
แม่หาแม่ไม่รู้มา หาแม่ไม่รู้มา
แม่มาแล้วลูก
นิ่งไปนะพี่
มาเลย
เห็นมาดิ
พี่ควานไปช่วยกันตามแม่วามา
มานี่มา
ดีแม่วาไม่วิ่งไปสวนดอกไม้เขา
เห็นนะพี่
มาเลย
มานี่ นิ่ง
ไม่ต้องมาฮือฮือฮ่าฮ่าเลยนะ
นิ่ง
เป็นสาวแล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวนะเราเนี่ย
นิ่งมานี่
มาวามา
พี่ตอนนี้
วามา มาวามา
นิ่งเลย
ไม่ว่าไปละ ไปขอโทษนะวาไปขอโทษพี่วาเลย
นิ่ง
ไป ขอโทษพี่เขาก่อน เร็วรีบไปทำแผลเร็ว
นิ่งมาพี่มาพี่
เห็นไหม โอ้ บาดไม่เยอะนะคะแม่แต่ว่าเลือดนี่แบบโอ้โห
มาดิ
ไปขอโทษพี่วา เดี๋ยวนะ
ไป
ไปขอโทษพี่วาก่อน ดูสิ ได้เลือดเลย เจ็บไหมเนี่ย
ไม่ดาว มาเบิ้งนี่ มานี่เบิ้งนี่ มาเบิ้งนี่ ไม่ดาว
แม่ดาวมาแล้ว
มาเบิ้งนี่ ไม่ดาวมาเบิ้งนี่เบิ้งนี่ จัดการไหนนี่เบิ้งไม่ดาว
มามามา โน่นแม่วายืนแม่วาไปฟ้องแม่ดาว เห็นบอ ดูสิ
เอานิ่งเอา นิ่ง
หนุ้ยเอาส้มมาหน่อยหนุ้ย ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปส้ม <laughs> เกิดเรื่องก่อน
ไม่
<laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปส้มไม่ได้ถ่ายคลิปถ่าย
นิ่งเลย
ว่าจะทำคลิปหมูจูกับภูนาวกินส้มเด็กๆกินส้มสักหน่อยพ่อดูพี่จู
นิ่ง นิ่งเลย โอ้ยหลังมาพอละมานี่พี่ตรงนี้ มาลงมาจูมาลงมา
อันนี้ตกใจยังไม่หยุด โอ้ยไม่เอาแล้วนะ
มาลงมามาจูมาหาพอเร็วมา หาพอเร็วโอ้ยอีลายานอีลายานอีลายานมาลูกอีลายานมาโอ
พี่ปุ๊กไม่ดื้อนะลูกนะ อีหลากลัว
้ยอีลายาน
มาปุ๊กมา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 
มานี่พุกมาพี่
แม่ดู
มานี่พี่นะ
พ่อเรียกให้กลับมาดูซิ
มานี่
จะซนอีกไหม
มาเลย
หันมาเลย หันมาค่ะแม่
มานี่ นิ่ง
พ่อปุ๊กขอโทษนะ นั่งลงขอโทษพ่อก่อน
อ่อนแดบลง
นั่งลงดีๆพ่อ
แดบลงไป แดบลงไป
หนูขอโทษ หนูจะไม่ตีกันแล้ว
แดบลงดีๆ แดบดีๆนิ่งนอนดีๆเอานิ่ง
มาวามาขอโทษมาวามา
นิ่ง
แม่วามาแล้ว วาให้อภัยน้องนะลูก
นิ่ง
มาวา
นิ่งเลย
ขอโทษพี่วาก่อน ขอโทษ
นิ่ง ตาดิ
ขอโทษก่อน
ขอโทษ
จ้าเร็วจ้า
นิ่งเลยพี่ตรงนี้
มานี่ดีๆ
มานี่
มา
ขอโทษบ้าก่อน
ขอโทษวาก่อนขอโทษพี่วาก่อนเสี
ขอโทษ ขอโทษว่า
ยงเร็ว
เสียง เห็นบ่ว่าเขายังพอใจเห็นบ่นี่เห็นบ่
แม่ดูแม่วา
ว่านะโอ
โอ้้ยขนาดนี้แม่วายังไม่โกรธนน
ไปจุด ขอโทษไม่ว่าก่อน
นุ้ย นี่ขอโทษอ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บพี่วาก่อน
จุ๊บไม่ว่าก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บพี่วาก่อน
จุ๊บจุ๊บ
พี่วาปุ๊กขอโทษนะ ปุ๊กขอโทษนะพี่วานะ
ยิง เอา เอาไหมเนาะ
เดี๋ยวยัง
เอานี่เอา
ที่ร้องไม่ใช่อะไรนะร้องกินนมเขานะนั่น
ไป
ไปละ
ไป เอา
หนาวกินนมนะคะแม่ แม่ดาวมาแล้วโดนแม่ดาวดุแล้วเห็นไหมแม่ดาวดุใครแม่เคาะงวงตบงวงใส่พื้นแสดงว่าเขากำลังดุปุ๊กลุกอยู่ โอเคพี่ปุ๊กสำนึกผิดแล้วค่ะแม่ดาว สำนึกผิดแล้ว ระวังโดนยายพวเติมอีกนะ เอาส้มแล้วพ่อเอาส้มให้หนูอะ นี่ส้มพ่อ นี่เดี๋ยวพ่อจะให้ส้มปลอบใจ นี่ส้มอยู่นี่ใครดื้อไม่ได้กินส้มนะ
นี่
ใครดื้ออ่ะพ่อเอาส้มให้ปุ๊กหน่อย
เห็นนะพี่เห็นนะ
มากินส้มมาลูกมา
มาดิไปดิพี่ ไม่ต้องให้กินนะคนอื่น
<laughs> พ่อว่าไม่ให้กินแล้วนะคนดื้อนี่ มาลูกมา
ไม่ว่ากินดีกว่าเอาว่า
<laughs> แม่วาทำหน้าจ่อยเลยแต่โชคดีนะคะที่แม่วาแบบว่าแม่วายังแบบไม่รู้สึกโกรธน้อง ดีที่ยังไม่รู้สึกโกรธน้องดูสิ อ้ำเร็วลูกมา มา ปุ๊กไม่ดื้อแล้วอย่าตีกันนะทีเนี้ย นี่ต้องขอบคุณส้มอร่อยอร่อยจากแม่ข้าวแกงด้วยนะคะ
เอาเนี่ย ขอให้ไปไม่ต้องกิน หน่วยเดียวพ่อไป
<laughs> พอว่าลูกเดียวพอ
ต้องมาซื้อได้
โอ้ยใครว่าปุ๊กอ้ามลูกเดี๋ยวไปทำแผลกัน
ไม่
อ่ะอันนี้พี่หนาว ขอบคุณส้มแม่ข้าวแกงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวพ่อจะแจกเด็กๆนะคะ อย่านะ
เอานี่
ตีกันนะ ให้ปุ๊ก จากงวงใครเป็นงวงใคร
โอ้ย โอ้ย
ลุมพ่อจ๋า
เอา
ถอยถอยถอย
ลุมพ่อจ๋าแล้ว
โอ้ย
ถอย
โอ้เอา
ถอย
โอ้ยโอ้ย
กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน
เอา
แม่นาด้วย อันนี้แม่มา
เบิ่งหนาวเบิ่งหมด
แม่ดูงวง
เบิ่งหนาว
พี่ดาว
ท่านมูได้กับห้องเบิ่งเด้อเสือ
อ่ะลูกหนึ่งพ่อลูกหนึ่ง
โอ้ลุก
ไหนพี่ปุ๊ก คนละนิดคนละหน่อยนะคะแม่ ยอมใจไม่ตีกันแล้ว ว่าให้อภัยแล้วส่วนปุ๊กก็ห้ามดื้ออีกป้าขึ้นบ้านไปทำแผลกัน ป้า เดี๋ยวเราขึ้นบ้านไปทำแผลให้ปุ๊กก่อนนะคะแม่พี่ควานวิ่งตัวปลิวเลย ดูเลือดสิ น่าจะบาดตรงน่องขานะคะแม่นี่ บาดตรงน่องขาดูสิ ป้าไปทำแผลกัน
Nah, itu lah. Ini iki mau iki malu nam. Hah?
สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยเด็กๆนะคะ ปุ๊กบอกว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกปุ๊กจะไม่ดื้อแล้วค่ะ
มึงแบกร่างพวกฮะกูจะได้ร่าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวน้องจูเนียร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วลูกบ๊ายบาย เดี๋ยวพ่อจ๋าพาพี่ปุ๊ก ไปทำแผล พาหญิงปุ๊กไปทำแผลก่อนนะคะแม่ๆ